High Energy Strike ตอนที่ 1-2 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแครอทชั่งกิโลด้วยนะครับ และสำหรับคนที่อยากเข้าไปอ่านเอง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยนะครับ100 ปีหลังจากเหตุการณ์เลวร้ายผ่านไปก็ได้เกิดอาชีพใหม่ขึ้นมา พวกเขามีความสามารถควบคุมธาตุต่างๆได้ โรงเรียนมัธยมปลายดินแดนที่ถูกลืม เหล็กทองแดงอลูมิเนียมซิลิคอนไนโตรเจน โพแทสเซียมโซเดียมแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอนธาตุหิน ทอง อิริเดียม ไอโอดีน ความสามารถที่แท้จริงของพวกเราคือสามารถสกัดแร่เหล็กได้ 57% สกัดแร่เหล็ก เอ๊ะหืม อ๋อ การสกัดแร่ไม่เพียงแค่ใช้ดึงพลังของมันออกมา พลังที่แท้จริงของมันก็คือเอาไว้ต่อสู้ ให้สิ้นซาก ว้าวเจ๋งสุดๆ นายอยากแข็งแกร่งไหม ในที่สุดก็ได้เห็นของจริงจากในบทเรียนเป็นบุญ เกาเหนิงดินแดนที่ถูกลืมนักเรียนม.6 เอาอีกได้ยินซ้ำๆมา7 วันแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าเสียงนี่มาจากไหน หรือว่าเราป่วยเหรอ นายอยากเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกนี้ไหม ฉันอยากแข็งแกร่งเมื่อไหร่นายจะทำให้ฉันแข็งแกร่งสักทีเอาแต่พูดอย่างเดียว นายพูดเป็นอย่างเดียวหรือไง การทดสอบ ท่านได้รับการยอมรับระบบเริ่มต้นกระจายภารกิจ เซินหนิงเอ๋อ จงตามหา เด็กน้อยเกาเหนิง ฉันไม่รู้จักเซินหนิงเด็กน้อยเกาเหนิงคนอื่นมองเห็นสิ่งนี้เหมือนฉันงั้นเหรอ รออยู่ด่วนเลยสวัสดีทุกคนฉันคือเซินหนิงเอ๋อ เอ๊ะ ท่านผู้นี้คือทหารหญิงเซินวันนี้พวกนายโชคดีมากที่จะได้เห็นท่านมาแสดงการใช้ธาตุให้ดู ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเริ่มเลย เริ่มเลยละกันแต่ว่าขอเพิ่มเติมหน่อยว่าเธอกับพวกนายอายุเท่ากันนะ เอ๋เจ๋งสุดๆยังมีคนในที่สุดก็จะได้เห็นการใช้พลังธาตุแล้ว ได้ยินว่าสามารถใช้ธาตุทั้งหมดได้เป็นความสามารถพิเศษอันดับต้นๆ ออกมาพวกเรายังทำไม่ได้เลยเธอกับเราที่อายุเท่ากันแบบนี้สามารถแสดง ยังไม่รีบเปลี่ยนธาตุให้เสินหนิงเอ๋ออีก ไม่ต้องหรอกแร่ของสหพันธ์มีจำกัดฉันใช้ชิ้นนี้ได้ เอ๋แสดงคนละช่วงเวลางั้นเหรอเธอสามารถใช้ธาตุที่เคยใช้ไปแล้วได้อย่างนั้นเหรอ การแปลขั้นตอนแรกจะได้พลังแก่นของธาตุออกมาโดยจะได้สภาพไม่คง หลังจากนั้นก็จินตนาการภาพที่ตนเองอยากให้ธาตุนั้นเป็นออกมา นี่สินะคือการแปลงของธาตุสุดยอด กินเข้าไปแล้ว สิ่งแปลกปลอมในเหล็กได้ถูกขับออกมาแล้ว ฉันตาผ้าไปหมดแล้วได้เห็นมังกรที่แปลงร่างได้ เอาซะฉันตื่นเลยนั่นมันคือ <laughs> ดีมากทหารหญิงเซินเปิดโลกใหม่ ทุกท่านที่นั่งอยู่ก็หาอยากจะมีพลังที่แข็งแกร่งกันแต่ใช่ว่าวันเดียวจะสามารถมีพลังนี้ได้ หากอยากมีพลังแบบทหารหญิงเซินแล้วก็ต้องดึงพลังออกมาให้เต็มร้อยเตรียมพร้อมสำหรับการสอบเข้า ให้ทุกคนมีสิทธิ์สอบเพื่อเป็นพลทหาร อย่ามากีดกันพวกเราการสอบปีนี้ฉันจะตั้งใจสอบเพื่อเข้าใช้ความสามารถของพวกเราเพื่อผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียว พวกเรานักเรียนชั้นม.6 ปีนี้จะสอบให้ได้10 คน โปรดพิสูจน์ความสามารถที่แท้จริงของท่านให้เซินหนิงเอ๋อสังเวยโดยใช้ไฟและเลือดในการจุดประกายเลือดความหนุ่มของท่านเพื่อส่องสว่างเส้นทางข้างหน้า เอ๊ะสังเวยอะไรคือการสังเวย นี่แกล้งฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย เวลาเที่ยงคืนตรงเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการสังเวย การสังเวยใช้เวลาอย่างน้อย1 นาที โดยต้องใช้ไฟและเลือดในการสังเวย โดยจะต้อง วาดกลุ่มคนสังเวยที่เป้าหมายการสังเวย เมื่อพิธีเสร็จสิ้น การตะโกนคำปฏิญาณว่า ปีแห่งความกระตือรือร้นไม่สิ้นสุด เลือดวัยรุ่นที่พุ่งพล่าน ใช่ว่านายกลัวว่าฉันตายยากสินะ ฟ้าร้องซะด้วยจะต้องไปเก็บ เอาเหนิงมานี่หน่อย หืมอาจารย์จาง มีเรื่องอยากให้นายช่วยหน่อยนะ เดี๋ยวครูจะต้องไปดื่มกับโจจงเหวยนะ นายไปสอนแทนหน่อยนะม.4 ห้อง1คาบบ่าย ได้เลยครับอาจารย์ ผมจัดการเอง เด็กแบบเกาหนึ่งที่เชื่อฟังแล้วยังเรียนดีแบบนี้มีน้อยจริงๆนะ เพราะสภาพทางบ้านแย่พอสมควรครูช่วยได้ก็ช่วย เกาเหนิงมาสอนแทนอาจารย์อีกแล้ว เกาเหนิงเด็กคนนี้ไม่เลวเลยนะ คะแนนดีเด่นแล้วยังมาช่วยแบบนี้ได้ ขอบคุณครับ ดีเด่นทุกด้านด้านเรียนชอบช่วยเหลือคนอื่นม.4 ห้อง3เอ๋รุ่นพี่เกาเหนิง ไม่บอกล่วงหน้ากันเลยวันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามา หัวหน้าห้องมารับข้อสอบไปแจกหน่อย รุ่นพี่เกาเหนิงคะครั้งที่แล้วยังเล่าเรื่องไม่จบเล่าต่อให้หน่อยได้ไหมคะ ไม่ละบ่ายนี้คาบแรกเราจะสอบกันนะสอบตั้งแต่บทที่1ถึง5รุ่นพี่เกาหนึ่งคะคาบแรกพวกเราสอบคาบที่2ก็ฟังรุ่นพี่เล่าเรื่องต่อได้ไหมคะ ไม่ได้เล่าเรื่องอะไรกันอีกล่ะพวก ต้องตั้งใจเรียนเพื่อที่ได้คว้าโอกาสในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย คาบที่สองคือสอบปลายภาคสมกับเป็นรุ่นพี่เหนิงขนาดสอนเรายังมีเสน่ห์ขนาดนี้ไอ้รุ่นพี่เกาเหนิงพี่คือปีศาจชัดๆเฮ้รุ่นพี่เกาโทรศัพท์แบตหมดนะไปชาร์จแบตแป๊บให้หัวหน้าคุมสอบแล้วกัน ได้ค่ะรุ่นพี่ไว้ใจได้เลย เอ๋ทำไมรู้สึกว่าถนนสายนี้มันเละเทะขนาดนี้นะ เกาเหนิง แย่แล้วถูกจับได้ว่าโดดเรียนซะแล้วแม่มาที่นี่ได้ยังไง สู่จู้หลานแม่ของเกาเหนิง ป้าหลิวย้ายบ้านน่ะแม่ก็เลยมาช่วย ตอนนี้ไม่ใช่เวลาเรียนหรอทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ เอาเถอะลูกก็โตแล้วมีการวางแผนชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะ ถ้าธุระเสร็จแล้วรีบกลับบ้านล่ะ ครับ ป้าหลิวให้ไข่มา2 ใบกับเนื้อ1 ชิ้น ลูกสะใภ้ ห้องน้ำยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ แม่ไปทำงานต่อละลูกดูแลตัวเองนะอย่ากลับดึกล่ะ รู้แล้วครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เกาเหนิงมาแล้วเหรอเข้ามานั่งก่อนสิอีกแป๊บเดียวแม่เธอก็จะเสร็จงานแล้วไม่ต้องกังวลหรอก ขอบคุณครับป้าหลิวผมมีธุระไว้จะมาหาวันหลังนะครับ เป็นเด็กดีจริงๆนะทั้งเรียบร้อยทั้งมีมารยาทน่าเสียดายดันมาเกิดที่ดินแดนที่ถูกลืมแบบนี้ ดีคำพูดของป้าหลิวถึงจะไม่เข้าหูสักนิดแต่มันก็คือความจริง ชะตาชีวิตของคนที่เกิดในดินแดนที่ถูกลืมเทียบไม่ติดเลยกับคนที่เกิดในดินแดนแห่งความหวัง แต่จะอาศัยความสามารถของฉันคนเดียวก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ แต่ในเมื่อตัวอยู่ในดินแดนที่ถูกลืมแล้วฉันต้องหาทางที่จะเปลี่ยนแปลงให้ได้ แค่ต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่จะให้แม่มีชีวิตที่ดีขึ้น รู้สึกได้ถึงแรงศรัทธาอันแรงกล้าของท่านเราขอเตือนท่านหน่อยว่าเวลาของการสังเวยเหลือเพียง9 ชั่วโมง 27 นาที ถ้าภารกิจ สงสัยจริงๆว่านายไปทำอนาจารอะไรไว้ปะแต่ฉันไม่มีหลักฐานเนี่ยสิ เอาล่ะลองสักตั้ง ก็ยังดีกว่าอยู่ในดินแดนที่ถูกลืมไปวันๆ ลองดูสิ จักรยานเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ โฮสต์รับภารกิจจงเลือกระดับความยาก เอ๊ะ เลือกความยากได้ด้วย เมื่อท่านทำภารกิจสำเร็จ ท่านจะได้รับการล้างบาปที่ดีที่สุด และยังได้รับรางวัลตามลำดับความยากอีกด้วย อย่างนี้นี่เอง ดูหน่อยสิ ว่ายากระดับไหนบ้าง เริ่มการแนะนำความยาก ระดับปกติประกอบไปด้วย 2 ภารกิจมีโอกาส 50% ในการได้รับสมบัติชั้นต้น 1% สำหรับโอกาสดีเยี่ยม มีภารกิจอย่างเดียว มีโอกาส 100% ในการได้รับสมบัติชั้นต้น 50% สำหรับโอกาสได้รับพลังพิเศษ ระดับฝันร้าย มีพรสวรรค์ถึงจะใช้ได้ คือคนที่โชคดีบนโลกนี้ ไม่มีใครเทียบได้ มีโอกาส 100% ในการได้รับสมบัติชั้นต้น 100% สำหรับโอกาสได้รับพลังพิเศษ เลือกดูหน่อยสิว่าระดับไหนดี ระดับปกติ ฉันไม่ใช่ระดับปกติไม่เอาอยู่แล้วล่ะ ระดับฝันร้าย มีพรสวรรค์ถึงจะใช้ได้ คือคนที่โชคดีบนโลกนี้ ไม่มีใครเทียบได้ มีโอกาส 100% ในการได้รับสมบัติชั้นต้น และ 100% สำหรับโอกาสได้รับพลังพิเศษ ระดับฝันร้าย รางวัลที่ดีที่สุด ปกติความสามารถระดับ แต่ว่าฉันเลือกระดับดีเยี่ยม ท่านได้เลือกระดับดีเยี่ยม เมื่อทำภารกิจสำเร็จ ท่านจะได้รับการล้างบาปที่ดีที่สุด มีโอกาส 100% ในการได้รับสมบัติชั้นต้น 50% สำหรับโอกาสได้รับพลังพิเศษ เอาเหอะ ดูคำใบ้ละกัน ภารกิจสำคัญกว่า คำใบ้ภารกิจเซินหนิงเอ๋อคืออัจฉริยะคนหนึ่ง แต่ราคาของอัจฉริยะมันแพงนัก เซินหนิงเอ๋อได้ถูกฝึกมาตั้งแต่ยังเด็ก เธอไม่เคยมีช่วงเวลาตอนเด็กเลย เธอถูกฝึกตั้งแต่เช้ายันเย็น แต่วันหนึ่งเธอนั้นทนต่อการ ในวันนั้นเธออาศัยอยู่ที่ท่อน้ำสกปรกทั้งคืน คืนนั้นเธอได้ยินเสียงร้องจิ๊ดจิ๊ดทั้งคืน เสียงร้องจิ๊ดจิ๊ด